สวัสดีครับ มวยไทยคำปอย100 เรื่อง EP ที่ 780 คลิปนี้พบกับเดอะฮัก ไลอ้อน มูลนิธิธรรมนัส พรหมเผ่าปะทะกับโอนูร์ เทเคอร์นักชกชาวตุรกีหรือตุรเกียเรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 หรือ 2025 ในศึกไทยไฟท์สุราษฎร์ธานี กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก 77 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dark Cast Podcast แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่านี่ช่องมวยไม่ใช่ช่องผี ปลดสร้อยปลดแหวนรูดซับรูปแหวน <laughs> คุณคำปอยชอบท่านี้ จังหวะที่เปิดตัวนี่ มีรักแฟนมวยแหวนหายไหมเนี่ยนาฬิกา ข้อมืออะไรต่างๆแม่ ว่ากันไป ขึ้นสู่เวทีสัก
It's the final bout of what has been a spectacular and very memorable
ทีไลอ้อนมูลนิธิธรรมนัส พรหม เผ่า
Thai fight, Surat Thani,
ขึ้นมาแล
an international super fight.
้วเป็นยังไง
Highest weight, 77 kilograms, Thailand taking on Turkey.
โอ้โหโหงสี่ ทิศ เป็นตามระเบียบอาจารย์วิต
Now, the rain we thought was going to spoil the show wasn't to be, Aaron.
ริศ แสงอรุณ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที
I think it just made it a lot better.
แด่เพียงผู้เดียว
<laughs> Well, it stopped now.
โอ้โห
Yep. Maybe we should have started at what?
ขนาดฝรั่งสูง 184 อาจารย์วิตริศสูงกว่า
9:48 p.m.
พี่น้อง
instead of 6 o'clock. Well, I've got a 8 a.m.
อ่ะ ถอดเสื้อกันออก
flight tomorrow, Aaron. 8:30.
ได้ค่ายใหม่
Oh, <laughs>
อ้าวตรวจโน่นนี่นั่นจับหำมีกระจับอยู่ว่าเป็นหยังว่าสั้น
Final bout of the evening, like I said,
สุกยังเรียบร้อยเอาหัว
very entertaining night of fights.
กางเกงขึ้นว่าสั้นว่า
Props to Yulian Pozdniakov
เป็นยังไง
for that knockout fight.
ก็ได้วิธีการไหว้ครูตามธรรมเนียม
Kevin, you went to the toilet in between the fights.
เหมือนเคย
You saw the big boss, and he immediately said to you, I am bringing
เรา มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินัก มวย
Why did you say it like that?
โอนูเทเคอร์นักชกชาวตุรกีอายุ
Well, <laughs> Anyways, I walked past him, that's right.
34 ปี น้ำ หนัก 77 กิโลกรัม
And he was very impressed. And he said he wanted to bring it back immediately.
สูง 184 เซนติเมตรชกมา
I'm not sure what he was doing. But anyway, introducing first in the white corner, Onur Teker, the Lion, <gasps>
32 ครั้งชนะ 21 แพ้ 10 เสมอ 1 ส่วนเดอะฮักไลอ้อนมูลนิธิธรรมนัส
Lion of Istanbul. 24 years of age, from
พรหมเผ่าอายุ 27 ปี
Beyoğlu in Istanbul.
น้ำหนัก 77 กิโลกรัมเท่ากันสูง
184 centimeters tall, professional record of 32 fights, 21 wins, 10 losses, and 1 draw.
175 เซนติเมตรชกมา 131 ครั้งชนะ 90 แพ้ 36 เสมอ ไลออนเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
Making his Thai Fight debut here tonight.
เมืองดอกบัวงาม
Fought all over the world, many different
แม่น้ำ สองสีมีปลาแซบหลายหาด
martial arts disciplines. His opponent fighting out of the black corner
ทรายแก่ง หิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรม
is Lion Moolniti Thammanat Promphao.
งามล้ำเทียน พรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น
Or Promphao, I should say. Real name is Anand Chayasan, 27 years of age,
ดิน แดนอนุสาวรีย์คน ดีศรีอุบล
175 centimeters tall, from Ubon Ratchathani province in the northeastern part of Thailand.
เอา
He has a total of 131 fights, 90 victories, 36 losses, and 5 draws.
ได้เวลาแล้วนี่ อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตถิยาอปติเทเทคือ
All the fans watching around the world
อปัตติโท อปติคือกืดกืด
on the Thai Fight International YouTube channel.
โอ้
Like I said, once again, we are back next week
เอาละ ได้เวลา
at Thai
ยางรองฟันเรียบร้อย
Fight League.
โอ้มา งวด นี้ชุดนี้วันนี้หล่อ
Under a roof. That's right. The Siam Stadium in Bangkok,
ขึ้น โอ้แทททูแต่ละคนนี่ไม่น้อย หน้า เอากางเกง
Reminder, this is our final bout of the evening.
ดำ
Sanchai unable to compete.
ไลออน อุ้ยหน่อเจ๊หำคอย
Oh, right low. And yes, this is our last bout of the evening.
<laughs> เป็นยังไงยังอยู่ครบอ่ะ โอ้
Sanchai, he's not
เอายืนก่อนยืนก่อน
100% clear to compete, and his
ขอเวลาสับมือชกก่อนเอาละ
fitness, his health is
ตัว ไหนโอ้โห
our top priority. Ooh,
ปล่อยแม่ เข่างามขาปึ๊บหลดเอาใหม่
Not great.
ยังมีเตะมีเตะด้วยนั่นน่ะ
Kick there.
ธรรมดาซะที่ไหน
Again from Tekker. Right kick there from Lion.
โอ นู เทเคอร์ว่าสั้นเอา ยังไงสูงกว่าร้อยกว่า
Quite interesting when
184โอ้โห
fighters in many different martial arts as well competed in many different martial arts.
มัน ลื่นมันลื่นครับ
But bring something very special to the table, and I believe
ว่าฝนตกอยู่ ไงมันลื่น
we're going to see that from
ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าเอี้ยนเอี้ยนลงไปแล้วล่ะคือ
Onur Tekka here tonight. 16 fights in Thai fight so far for Lion.
ซาไป แล้วว่าอย่างนั้นเนี่ยแต่ที่บ้านผมไม่ดี
15 victories, 10 losses.
การตอนภาคอยู่ยังมีป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กอยู่นะครับขอโทษ
One loss by knockout to Cameron Church, of course.
ขออภัยบางทีเสียงมันจะ รบกวน
Lionel's 2 fights, or 2 wins, sorry, over.
เสียง ฝนตกละครับนี่ไม่มีอะไร
I was thinking about him because
ทางโน้นก็ ตกทางนี้ก็
I remember he told me he really wanted to fight in the rain,
ตกเอายังไง
and this would have been the perfect.
ตอนมวยต่อยเนี่ย พื้นเปียก
Yeah, this would have been the perfect event for him.
ตอนนั้น หนักกว่า นี้เลยเนาะแต่ช่วงคู่เอก
That was at Lopburi, right? That's correct.
เนี่ยซาไปแล้วล่ะ
Last time we saw him was on Thai Fight League 81, where he got a knockout victory over Mobin Radmir.
นั่นนั่นนั่นโอ้โห อย่ายกขา เตะแต่ละ
That fight was very entertaining, wasn't it?
ทีนี่แม่
Correct.
กลัวมัน ลื่นเสียแบบเสีย
Radmir was trying to tell the world this was eye poked.
โอ้ย ยั ง
That was not the case.
ไม่ธรรมดา
<laughs>
ทีมสกัด
That was certainly not the case.
ไว้ด้วย ยังไงยังไงหาจังหวะอยู่ โอ้โห
Oh, you don't shoot, you don't score. That's what they say, right, Aaron? True.
จะหมุนตัวกลับเนี่ยโทรศัพท์มาดังปิ้งเปิ้งอะไรตอนนี้
8-fight win streak. Lion is on right now. Oh, nice left hook there from Lion.
ฟัง เสียง ฝนตกก็พอแล้ว เอาโอ้ยเอ้ย
How Lion is today.
ยังไง ยังไงเกิดอะไรขึ้นนับไหม มัน ลื่น
Onur Tekka is struggling. Good to finally get back onto his feet.
รอจังหวะที่จะเตะนี่ก็ยกเท้าสูงขึ้นแม่ มันมีสิทธิ์ที่
Now fighting back left hand once again.
จะ ลื่น ได้ยังไง
Look at that left hook. Oh, he didn't react that.
ขยับ เข้าหาอุ้ยจะก้ม
He did not react to that very well at all.
ลงมาโดนเตะสวนนะดิเป็นยัง ไง
Could be the beginning of the end, Aaron.
เอาละ งานนี้เป็นคู่
Lion's looking very fast with those kicks.
เอกมั่งละ
Aaron urging his opponent to move forward.
ยังไง ขยับเข้าหา
Me?
บังอาจแทททูเหมือนเราโอ้
Lion, sorry.
งานนี้ไม่รู้ว่าใครสักก่อนใครเนี่ย
<laughs> Not Aaron. <laughs>
อีกคนหนึ่ง34 ปี อีกคนหนึ่ง 27 ไลออนของเรา
Lion.
21 โอ้โห
Oh, he's looking for the right hand.
ไป ไหนไปไหน
Oh, and he's rocked him.
โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบอร์เบอร์เบอร์
He's all over the place and he stopped it himself.
โอ้โห มีการขอเวลา นอก
Oh my goodness.
ขอ หายใจเอาฟันยางออกก่อน
I'm not sure if he wants any more of that.
โอ้มีขอเวลานอกด้วย
I think that's going to be it. The big paw of Lion, yeah, he's done.
ยังไงไหว ไหม
He's called it himself.
ไหวไหมครับเอาโอ
And it's all over everyone.
้เรียบร้อ ย
What a shot that was from Lion.
นึกว่า จะชกต่อ โอ้โหไปเร็วมา เร็วครับยกแรกยกเดียวเท่านั้น
Very rarely do you get to see fighters tapping out in the sport of Muay Thai.
ก็ตามธรรมดาแล้วเนาะ
But after that solid right hand,
โดน จมูกอ่ะ เขียดจมูก
Onur Tekka, I think he knew.
จมูกไม่หักก็อุ้ยดูที่จมูก อะไรมันจะโด่ง
He knew he didn't want any more of that.
ขนาดนั้น ดูดอกไหนหุ่นดู ตาเขา
And Lion gets a first round knockout.
ตา คือโอ้ย
Oh my goodness.
จ้องไปที่จมูก แต่รอบปลายคางมั้ง เนี่ย
Is that one previously or was that it?
ดูใหม่ ภาพไหน ปักเข้าไป ปากครึ่งจมูกครึ่งนี่เองโอ้โห
No, that's not it.
เสียวจมูกโด่งๆ เป็นซี่โครง
It was a hard strike.
ผู้ใด
Too many to choose from, but that's it.
โอ้ โหจมูกโด่ง
That was definitely the one and same one, Aaron.
มากเลยอ่ะ
But he will take none of that.
เอาเบอร์เบอร์เบอร์ เดี๋ยวก่อนละ เดี๋ยวก่อน <laughs> ขอเวลาก่อน
Lion displaying his power once again.
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
And his opponent,
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
no choice but to say, no mas.
<laughs> นักมวยเบอร์
Well, we thank you all for joining us for Thai Fight Surat Thani, and we'll see you next week on Thai Fight League.
เบอร์ นี่หมายถึงว่า หยุดก่อนแหละ ขอเวลาหน่อย <laughs> เบอร์เบอร์ อ้าว พิธีกรบนเวทีเชิญครับ
Don't forget to like and subscribe.
นักกีฬาทั้งหมดนะครับออกมาถ่ายรูปกันนะครับแฟนๆอยากถ่ายรูปกับนักกีฬาเชิญได้นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีที่เวทีใหญ่นะครับทุกคนขอบคุณมากครับหรือถ้าใครกำลังเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับวันนี้ตากฝนทั้งวันกลับไปรีบอาบน้ำนะดื่มน้ำอุ่นๆรับประทานยาเผื่อไว้ก่อนนะครับเป็นห่วงครับ
ขอให้ปลอดภัยไม่ป่วยครับ ตอนนี้ถึงเวลาประกาศผลคู่สุดท้ายแล้วนะครับ และแน่นอนคู่สุดท้ายครับ The winner is The Hulk Lion มูลที่ธรรมนัสพรหมเผ่า from Thailand
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับและเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ผิดหวังมาในวันนี้เดี๋ยวฝึกแล้วกลับมาสู้กันใหม่ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ กับไทยไฟท์สุราษฎร์ธานีครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ